สวัสดีครับเด็กๆ พบกับครูไนท์ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ครูไนท์จะมาสอนเด็กๆในเรื่องคำควบกล้ำครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเนื้อหาคำควบกล้ำ เด็กๆมาฝึกอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ ในตรอกตอกตะปู ตะแคงดู อย่าแคลงใจ ขวางกั้น กลั้นหายใจ พรวดพราดไป ผิดพลาดง่าย คาดคั้น อย่าให้คลาด เก็บผักกาด ลูกกวาดขาย กระปรี้กระเปร่าหมาย จะผ่อนคลาย ระคายตน อำพรางไปพลางก่อน ไม่สึกกร่อน เหมือนกล้อนหัว ร่างกายกลับกลายทั่ว ไม่ต้องกลัวจะเสียเปล่า การปรับปรุง เปลี่ยนแปลงผล ต้องช่วยตนทุกครั้งคราว ตรวจตราขนขวายสาว ทุกเรื่องราว ต้องตั้งเตรียม คำควบกล้ำ คำควบกล้ำคืออักษรที่มีพยัญชนะสองตัวเรียงกัน และผสมด้วยสระเดียวกัน เมื่อออกเสียงจะออกเสียงทั้งสองตัวพร้อมกันเป็นพยางค์เดียว โดยจะแบ่งเป็นสองชนิดได้แก่ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ และ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ครับ คำควบกล้ำนะครับ จะมีพยัญชนะรอเรือ ลอลิง และวอแหวนอยู่กลางคำ และอ่านออกเสียงพร้อมกัน โดยเราจะเรียกว่าคำควบกล้ำแท้นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างคำควบกล้ำแท้กันนะครับเด็กๆ พยัญชนะตัวหน้ากอไก่ กอไก่ควบกล้ำรอเรือ เช่น กราบ กอไก่ควบกล้ำลอลิง เช่น กลอง กอไก่ควบกล้ำวอแหวน เช่น กวาด พยัญชนะขอไข่ ขอไข่ควบกล้ำรอเรือ เช่น ขรึม ขอไข่ควบกล้ำลอลิง เช่น ขลุ่ย ขอไข่ควบกล้ำวอแหวน เช่น ขวัญ พยัญชนะคอควาย คอควายควบกล้ำรอเรือ เช่น ครัว คอควายควบกล้ำลอลิง เช่น คลื่น คอควายควบกล้ำวอแหวน เช่น ความ พยัญชนะปอปลา ปอปลาควบกล้ำรอเรือ เช่น เปรี้ยว ปอปลาควบกล้ำลอลิง เช่น ปลิง แต่ปอปลาควบกล้ำวอแหวนไม่มีนะครับ พยัญชนะพอพาน พอพานควบกล้ำรอเรือ เช่น พริก พอพานควบกล้ำลอลิง เช่น พลอย พอพานควบกล้ำวอแหวนไม่มีใช้นะครับ ตอเต่า ตอเต่าควบกล้ำรอเรือ เช่น ตรวจ ตอเต่าควบกล้ำลอลิง ไม่มีนะครับ และตอเต่าควบกล้ำวอแหวนไม่มีเช่นกันครับ ผอผึ้ง ผอผึ้งควบกล้ำรอเรือไม่มีใช้ครับ ผอผึ้งควบกล้ำลอลิง เช่น ผลัก และผอผึ้งควบกล้ำวอแหวนไม่มีใช้นะครับ คำควบกล้ำไม่แท้ คือพยัญชนะรอเรือ ควบกับพยัญชนะตัวหน้าผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะครับ อ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้า หรือมิฉะนั้นก็อ่านออกเสียงตัวอื่นครับ เวลาอ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวต้นหรือว่าตัวหน้านะครับ เราจะไม่อ่านออกเสียงควบ เช่น จริง อ่านว่า จริง เศร้า อ่านว่า เศร้า เราจะไม่ออกเสียงรอเรือครับ สง อ่านว่า สง สะ อ่านว่า สะ เราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือเช่นกันครับ คำควบไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า ได้แก่พยัญชนะจอจาน ซอโซ่ ศอศาลา และสอเสือ ควบกับรอเรือ ยกตัวอย่างเช่น จริง อ่านว่า จริง ไซ อ่านว่า ไซ เศร้า อ่านว่า เศร้า สร้อย อ่านว่า สร้อย สี อ่านว่า สี ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา เสริม อ่านว่า เสริม สร้าง อ่านว่า สร้าง คำควบไม่แท้ ทอทหารควบกับรอเรือ แล้วออกเสียงกลายเป็นซอโซ่ ยกตัวอย่างเช่น ทราย อ่านว่า ทราย อินทรี อ่านว่า อินทรี ทรง อ่านว่า ทรง ซับ อ่านว่า ซับ พยัญชนะควบทอทหารรอเรืออ่านออกเสียงเป็นซอโซ่ยกตัวอย่างเช่น ทราบ อ่านว่าทราบ ซาม อ่านว่าซาม ซุด อ่านว่าซุด โซม อ่านว่าโซม มัดซี อ่านว่ามัดซี คำควบกล้ำไม่แท้ เช่น จิ้ง เศร้า สร้อย ทราย ซับ ทรุดโทรม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆ สำหรับเนื้อหาในเรื่องคำควบกล้ำไม่ยากใช่ไหมครับ คำควบกล้ำแท้จะมีตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้จะไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะครับ เด็กๆสามารถนำคำควบกล้ำไปฝึกอ่านออกเสียงรอเรือ ลอลิง และวอแหวนให้ชัดเจนได้นะครับ และอย่าลืมมาพูดให้คุณครูและเพื่อนๆฟังในวันเปิดเทอมนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ